ขั้นตอนกรรมวิธีในการทอผ้าของชาวเผ่าไทลื้อ ขั้นตอนที่ 1 เก็บฝ้ายมารวมกันแล้วนำไปตากเอาสิ่งที่ปนเปื้อนกับฝ้ายออก จากนั้นเอาเมล็ดฝ้ายออกเหลือเฉพาะเนื้อฝ้าย 2. นำฝ้ายที่อิดแล้วมาดีดในเอ่อเพื่อทำให้ฝ้ายฟูกระจายตัวแล้วนำมาพันกับกวงให้ฝ้ายเป็นหลอด 3. นำหลอดฝ้ายที่ได้มาปั่นด้วยเครื่องปั่นฝ้ายหรือโกง เพื่อให้หลอดฝ้ายกลายเป็นเส้นด้าย แล้วนำเป๋ฝ้ายมาพันหรือเปียเส้นด้ายให้เป็นใจ 4. นำฝ้ายที่เปียเป็นใจมาแช่น้ำ2 คืน เสร็จแล้วนำมาขึงกับราวไม้ดึงให้เส้นด้ายเหยียดตรงไม่หยิกงอ 5. นำเส้นด้ายมาขิน เดินเรียงเส้นกับหลักเฟีย เพื่อแต่งลวดลายในแนวตั้ง เสร็จแล้วนำออกไปใส่กี่ทอผ้า 6. ทำการสืบหูกต่อเส้นด้ายใหม่กับเส้นเครือเดิมจนครบจะได้เส้นในแนวตั้ง จากนั้นใช้หวีกกหมูหวีเส้นด้ายออกเป็นเส้นไม่ให้พันกัน จากนั้นทำการทอผ้าโดยใช้กระสวยพุ่งสลับไปมาในแนวนอน ทอแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนใกล้เสร็จให้หยุดทอ โดยให้เหลือเส้นด้ายไว้ประมาณ 30 เซนติเมตร สำหรับทำการสืบด้ายผ้า ทอผืนใหม่ต่อไป เป็นอันเสร็จสิ้นการทอผ้าไทลื้อ